บิ๊กซี เจ้าคุณโจลายใจจะกาด ทุกวันยังนั่งวันวาดเพราะกลัวจะถูกโจรปน พอคิดขึ้นมาได้อีกทีตัวของเรานี้ก็เป็นโจรเป็นโจร โจร โจร โจร
ผมเป็นโจรใหญ่ใครๆก็รู้
มองอะไรกัน
ผมชอบข่มขู่เข็นฆ่า ตำรวจก็คอยตามหา คอยไล่ล่าฆ่าหัว เมื่อวานไปปล้นในวัดมา ผมได้ลูกหมาสองตัว
ดีมาก
เขาพี่น้องร้องไห้
มีอีกสักก่อนไหม
อุ้ยตายแล้วมีการปะอุ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย ลุย
ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วโอ้ยใครวะเนี่ยใครเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุลตร้าแมนมีอุลตร้าแมนด้วย
เฮ
จี้อุ้ยจี้จี้โดนแล้วจี้โดนแล้วจี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
้ ย โอ้ยโอ้ย ว่าถอดหน้ากากออกเถอะ เป็นอุปสรรคกับหน้ากาก
ลิเกอะไรแต่งตัวงี้
อุ้ยตายแล้วพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย
เราในนามมหาโจร
จะ
รับโจรนันทยาเนี่ยไว้เป็นทหารก็แล้วกัน
อุ้ยตายแล้วจี้ดูที่จะรับโจรเป็นทหาร
ฝ่าบาทไปไว้ใจมาได้ไงถ้าเกิดวันดีวันดีมันมาข่มขืนแองจี้ขึ้นมาทำไงล่ะ
ไม่มีคืนเลยมีแต่วันหนึ่ง
นั่นแหละ มึงจะมาข่มขืนกูใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวกระหม่อมฉันรับผิดชอบเอง
พูดแล้วนะ
พะยะค่ะ
เราไงจะให้มันเป็นทหาร
ก็เป็นทหารในสังกัดของกระหม่อมฉันสอนสิงห์
แล้วแต่จะทำอะไรก็รับผิดชอบด้วยแต่ตอนเนี้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากพักฉันอยากเสวยนู่นเสวยนี่ฉันหิวอะ
งั้นเดี๋ยวเรา
ว่ามึง
นี่
ไป
เด็กๆเข้าพัก
ไปเร็วลูกไป
ไปลูกไป เข้าพักได้เลย
ไป อุ้ย แหม ไม่ค่อยดื้อเลยปวดหัวจริงๆเลย
ชื่ออะไรนะ